เองเนาะ
เมื่อวาน
ก็
เดี๋ยวค่อย
ก็ลิเวอร์พูล
เหนื่อยหน่อยไม่มี
คุยเรื่องนั้นอะไรไหนไหนไหนพี่ง้วนกับพี่ท็อป คุยเรื่องของเนี่ยทีมหนีตกชั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาทีมหนีตกชั้นกระโดดขึ้นมาคุยก่อนเลย
เดี๋ยวว่ากัน
อ่า
กระโดดขึ้นมาคุยเลย
ตามลำดับโอเค ก็บิ๊กแดงกลับมา
เดี๋ยวนะ
เอามาคุยเลย
สิครับผม
เดี๋ยวผมแชร์ให้ดูว่า ให้เห็นกันว่าตอนนี้เนี่ย อันดับเป็นยังไง นี่ นี่ครับพี่ง้วน
ว่าไป
อันดับล่างเนี่ยที่คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยเบอร์ลี่ใช่ไหม
อ๋อตรงนี้ ครับ
โอ้โห
เบอร์ลี่นิวคาสเซิลนอริชวัตฟอร์ดไล่ไปเอเวอร์ตัน
อืม
ลีด
อืมฮึ ครับ
โอ้พี่ท็อปนี่มันไล่ไปถึงเบรนท์ฟอร์ดเซาท์แฮมป์ตันมันก็
บายก็จะมองมันจะมี
ไอ
gap ห่างตรงวัตฟอร์ดกับเอเวอร์ตันอยู่5 แต้มไง
ใช่ครับยัง
เออ
คือตรงนั้นก็จะมันอ่า
พอแก้ตัวทัน
โอ้แต่เบอร์ลี่เขาเพิ่งเตะ 17เกมเองพี่
ยังพอแก้ตัว
โอ้อันมันอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะ
เบรนท์ฟอร์ดก็ 22 22 19 ใช่ไหม
สิบ ใช่17 เกมน้อยแตกน้อยกว่าก็ใช่ว่าพอมาเตะแล้วมันจะชนะทุกเกมแล้วเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ใช่
อีก3 เกมเจอพวกอะไรนะเชลซีแมนซิตี้ป่ะ
เออ มันเลื่อนจัดเลยเลื่อนจากสเปอร์ไปด้วย
แล้ว
อื
เอาไงมันไม่ต้องนับเลยนะเบอร์ลี่เนี่ยก็คือเดี๋ยว3
ม
เกม4 เกมไม่เกี่ยวหรอก ถ้าฟอร์มอย่างเงี้ยมันแพ้ได้ทุกเกมอ่ะ
เออ ใช่พี่
เนาะฟอร์มยังแพ้ได้ทุกเกมอะยากอะชนะยาก
ได้ครับ
มันก็ลำบากแหละแล้ว
เบอร์ลี่น่าห่วงเหมือนที่พี่ท็อปกับพี่ง้วนบอกแล้วนิวคาสเซิลล่ะครับหลังจากที่เสริมทั้งคีแรนทริปเปียร์ไปคริสบูธเข้าไปครับพี่ง้วนครับ
อ่ะ
ก็
ผม
มันอยู่ที่รายละเอียดเกมอะเขาต้องการกองหลังอีกสักคนสองคนเนาะ ผมว่ามันแล้วก็มิดฟิลด์อีกสักคนหนึ่งอะไรตรงเนี้ยผมว่าเขาก็ต้องหาให้ได้แหละ
อื ม
เพราะเขาไม่อุดรอยรั่วแล้วเสียประตูทุกเกมมันเป็นไปไม่ได้หรอกฟุตบอล
ฮะ
ใช่
มันเสียทุกเกม
ผมกลัวใจมากเลยพี่เงินกลัวใจว่าเขาจะหาไม่ทันตอนเนี้ย เพราะว่ามันเหลือประมาณสักเกือบ2 อาทิตย์ได้มั้งตลาดปิดอีกแล้วอ่ะ
โห
คือตอนนี้เงียบมากอะนิวคาสเซิลมันน่า
ของที่ผมว่า ยังไง มันต้องเสริมอะไม่เสริมไม่ได้อะผมว่าในอังกฤษเองเนี่ยผมว่านักเตะที่
ใช่พี่
เอาง่ายนะถ้าไปเอาผู้เล่นสำรองหรือว่ายืมจากทีมใหญ่ๆมาผมว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็เอา
ใช่
ที่ไม่ลง
แต่ว่า
ลงเขาเอาไงก็ดีกว่าแน่
ตอนนี้มันโก งค่าจ้างโกงราคาอยู่ผมว่านิวคาสเซิลโดนนี่อยู่
ก็โหก็รู้ไง
ใช่โยม
แต่เขาต้องเสี่ยงเนาะต้องเสี่ยงสักคนสองคน
พี่ไม่ต้องห่วงหรอก เศรษฐีมาซื้ออะพี่ต้องเรียกค่าเหนื่อยแพงอยู่แล้วพี่ไม่
ไม่เสี่ยงตกแน่
ก็ใช่อะดิ
เรียกแบบ อืม มันก็ต้องแบบว่า
เพราะแฟนเพราะมัน
กลไกตลาด
มันจะทำให้ตลาดมัน
แฟนนิวคาสเซิลก็ต้องรอไปก่อนแหละ
นะ ผมว่า
แฟนนิวคาสเซิลต้อง
แต่ว่า
รอ
รอไปก่อน
ทันอะไงทัน เอ็ดดี้ฮาวก็ต้องรอแต่ว่าผมว่าเชื่อเขาแหละเพราะว่าจริงๆบอลก็มีทรงมากขึ้นเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีผู้เล่นที่มีคุณภาพเพียงพอที่จะ
อืม
มาเปลี่ยนเกมของทางนิวคาสเซิลนะครับ
ครับ
มันก็ทำให้แบบว่ายิงได้เสียได้ยิงได้เสียได้มันก็ลำบากแหละ ถ้าคุณแย่แล้วคุณไม่เสียก็จบ
อืม
นะครับ
อ่า
ฟุตบอลแต่เบอร์ลี่เนี่ยไปแน่ๆผมว่ามันลำบากก็ไม่เห็นมีแววว่าจะเสริมตัวผู้เล่นเลย เหมือนจะปล่อยตกชั้น
โอ้
ใช่
ไงก็ไม่รู้
เบอร์ลี่ เบอร์ลี่นี่ไม่น่ารอดเลยใช่ไหมพี่
ไม่น่าไม่น่าเพราะสถาน
อืมครับ
อืม
ไม่รอด
สถานการณ์รอบตัวมันก็แย่ด้วยไงแย่ไปด้วยไม่ใช่แบบเพียงแต่ว่าฟอร์มด้วยอะ
คือไม่ซื้อข้าวแล้วยังปล่อยออกนะนะพี่ท็อปเนาะ
ใช่พี่ใช่ใช่
ไม่ซื้อข้าวยังปล่อยออกลำบากเราเห็นแล้ว
มันดู dark dark ไงไม่รู้
นะก็คงปล่อย
อ้าวพี่ท็อปแล้วอย่างนี้เขาจะมีโอกาสปลดไหมปลด ปลด
เขาไม่ปลด
ไม่
ปลด
หรอก
ผมว่าไม่น่าปลดอะ
โค้ชไหม
คือชอนไดไม่ปลดแล้วใครจะเป็นโค้ชอ่ะ
สุดยอดนะถึงผมชอบก็นะจริงๆผมชอบแต่เห็นว่า
คืออาจ ก็ให้ชอนได
โอ้โหมีข่าวแล้วเตะออกไปนี่
ชอนไดมันคงอยู่
เนาะ
ผมมองว่ามันเขาอยู่จบฤดูกาลนี้แหละแล้วก็หาทีมอื่น
สไตล์เขาก็โอเคนะดุดันดีผมก็ชอบนะ
อ๋อ
คนอังกฤษสไตล์อังกฤษเนี่ยบอลไดเรก
คือถ้า ผมว่าถ้าเขามีอาวุธครบมือผมว่าเขาน่ากลัวนะชอนไดอ่ะ แบบมีแบบตั้งแต่แบบที่เขาต้องการนะมีปีกดีๆโยนดีๆมีกองหน้าเออเขาทำได้ตลอดอืม
อืม ใช่
ก็เหมือนช่วงหนึ่งที่เราเคยมองว่าเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวก็ดี
มันก็มี
ชอนไดก็ดีในช่วงสัก2 3 4 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมพี่
ครับ บอลมัสที่เขาทำใช่
แล้วอย่างตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราก็จะมองว่าเนี่ยเกรแฮมพอตเตอร์ดี
อืม
อะไรอะโค้ชเซาแธมป์ตันก็ดีโค้ช
อืม
เบรนท์ฟอร์ดก็เอ้ยมันอะไรเงี้ยแล้วก็มี
อืม
อืมอือฮึ
บิเอลซ่าที่เพิ่งมาสัมผัสบอลอังกฤษ
อือฮึ
ก็เอาสไตล์ตัวเองเข้ามาใส่บอลอังกฤษเนี่ยเออก็
วูฟด้วย วูฟ
อ่า
ดี
ประมาณเออ
บูโน่ลาสก็มันบู
เอออันนี้อันเนี้ย
ครับก็เก่ง
อันเนี้ยก็เป็นเหมือนเป็นเทรนโค้ชใหม่นะเออก็น่าสนใจนะ
อันนี้เก่ง ของจริงเลย
ไม่
ครับแล้วนอริชอะพี่นอริช
แต่ นอริชเหรอบอลก็ยังมีโอกาสอยู่
อะไรก็ยัง เอานะ ถ้าเขายังมีหือมีอืออยู่ก็ยังพอได้อยู่ตรงนี้ตัดสินเขาไม่ได้หรอก
อืม อืม
ถ้าเอเวอร์ตันไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
เบรนท์ฟอร์ดยังฟอร์มแบบนี้ผมว่าก็มีโอกาสเหมือนกันก็ดึงมาหมดแหละ
ใช่แล้ววัตฟอร์ดมันก็ลงมาเรื่อยๆนะพี่งวนวัตฟอร์ดนี่ก็
ถ้า
แพ้สี่เสมอหนึ่ง
16 17 18 19 20อ่ะใช่ใช่วัตฟอร์ดนี่ของ
อืม เดี๋ยวผม
วาไนลี่ก็เหนื่อยนะ
ลาเนียรี่ ผมว่าวัตฟอร์ดนี่แหละจะร่วงตามเบอร์ลี่เท่าจริงๆแล้วอ่ะอีกทีม
เหนื่อย
อ่า
นี้ผมเล็งไว้เลยนะ
ตีเสมอ
ผมเล็งไว้เลยแหละวัตฟอร์ดเนี่ย
แล้ว
อืม
อ๋อพี่ท็อปบอกวัตฟอร์ดเลยเหรอ
ตีเสมอได้นะ โอ้โหก็เหนื่อยเลยเล่นกับนิวคาสเซิลนี่เนาะ
อืม ใช่
ถ้าแพ้นิวคาสเซิลนี่ดึงเลยเนาะนิวคาสเซิลนี่ปื๊ดไปเลยเนาะ
เออ
อ่า
เอาพี่ท็อปเอาทายกันเล่นๆสนุกสนุกแล้วกันนะเราไม่ได้ไปแช่งทีมไหนนะแฟนๆทีมไหน
อืม
อ่า
เราแค่ มองจากสถานการณ์ปัจจุบันและก็การ support จากบอร์ดบริหารจากทีม พี่ท็อปว่า3ทีม เอาเลยเรายังไม่รู้นะว่าเอเวอร์ตันใครเป็นโค้ช แต่เราพูดตามเนื้อผ้าณวันเนี้ยวันที่
อืม
17 มกราคมก่อนเนี่ยที่เราออกอากาศสดนะครับ พี่ท็อปว่า3 ทีม
<laughs>
น่าจะ เป็นทีมอะไรครับ
วัตฟอร์ดนอริชเบอร์ลี่
เฮ้ยนิวคาสเซิลมาไหนอ่ะ
เอาเราให้เราต้อง เราเผื่อไว้ว่าเขามีโอกาสอยู่แล้ว เขาต้องมีของดีแน่ๆวันก่อนวันปิดตลาดเนี่ยต้องมาหลายคนแน่ๆดูทรงแล้วอะเท่า
อ๋อ
อืม
ไหร่เท่าไหร่ก็จ่ายไม่ห่วง
อืม
พี่ต้นถามผมเหรอถามผมใช่ไหม
นะฮะ เราถามพี่ด้วย
ถามผมเลย
ใช่
ไงถามพี่ง้วนอยู่แล้ว
อ่า ผมมองเหมือนกันเลย
อุ้ย
<laughs>
เบอร์ลี่อะเบอร์หนึ่งแหละ เบอร์ลี่เบอร์หนึ่งแล้วก็วัตฟ
อ่า
นอริชวัตฟอร์ด
อร์ดเบอร์สอง
อ่า
ผมให้นอคืออันดับ19ก็คือวัตฟอร์ดแล้วก็อันดับสุดท้ายก็นอริช
อ่า อ่า
อ
นอริชก็มีหือมีอือหน่อยแต่ตอนนี้วัตฟอร์ด
ืม
เออ
เนี่ยโอ้โห going down อย่างเดียวเลย ลิฟต์ไม่มีขึ้นเลยลงอย่างเดียวเลย
<laughs> มัน
ครับ
ลงไม่แพ้เบอร์ลี่เลยเหรอพี่วัตฟอร์ดเนี่ยอืม
โอ้โห ลงแบบประมาณนั้นเลยตามดุดๆเหมือนลิงตกบันไดอ่ะ
อืม
<laughs>
นะฮะเดี๋ยว
อืม
มีแขกรับเชิญมาแป๊บนึงพี่ สวัสดีครับพี่เตี้ยครับ
อ๋อพี่เจอมาแล้ว
สวัสดีครับผม
พี่เจอสวัสดีครับ
นั่นแหละ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เมื่อสัก พี่เตี้ยเข้ามาทันตอน พี่ง้วนกับพี่ท็อป อย่าเรียกว่าฟันธงเลยคาดการณ์ว่าทีมที่น่าจะตกชั้น
อือฮึ
ดูจากสถานการณ์ตอนเนี้ย พี่ท็อปก็
วัตฟอร์ด ไอ้เบอร์ลี่
ใช่
วัตฟ
ใช่
อือฮึ
อร์ดนอริช
บวก
สามทีม
วัตฟอร์ดนอริชเบอร์ลี่
คิดเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลย
ก็
แต่ผมกับพี่ท็อปก็คือเรียง
จริงๆก็ไม่ น่าต่างมากเพียงแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตลาดมันปิดมาไหนอะ
ที่2 อาทิตย์
ปลายเดือนพี่ปลายเดือน
รายเดือนผมว่า
ใช่มกราพี่
ถ้ามองกัน มอง ในเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยนิวคาสเซิลยังมีฟื้นให้เห็นไง มีทริปเปียร์ไปมีวูดไปเนี่ยมันก็เห็นว่า
อ่า อืม
สโมสรมีเขาเรียกอะไร
เราต้องใจอะอยาก
มีเจตจำน
เสริมอ่ะ
งที่จะอยู่รอด มันก็เลยรู้สึกว่า
ใช่พี่
อยากอยู่รอด
ระยะยาวเนี่ยผมว่าไอ้สามทีมที่ไม่มีตังค์เนี่ย เบอร์ลี่เองขายวูดไปเนี่ยโอ้โหก็
<laughs>
เออ
เหมือนขาดใจอะเนาะกว่าจะหาตัวตายตัวแทนมาได้
ไอไออยู่ก็แย่อยู่แล้ว ใช่
ใช่เพราะนั้นก็ ไม่ต่างกันไม่ต่างกันมากเพราะว่า เท่าที่ดูคุณภาพของทีมแล้วก็เม็ดเงินก็น่าจะลำบากอะนอริชก็ลำบากแม้ว่าจะชนะในล่าสุดก็จริงแต่ว่า ก็เหนื่อยหน่อย นะครับมันจะผ่านถึงเอเวอร์ตันที่มัน เริ่มเป๋ลงมาด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นเอาเหมือนกัน
เออ 9 แต้มมันยังห่างอยู่นะพี่ต๊อบนะห่าง5
อืม
แต้มมันยังพอมีเวลาอยู่
ใช่พี่ ยัง
2 เกมมีเวลาปรับตัว
ยังถือเป็นแต้มต่ออยู่พี่ห้าแต้มเนี่ยอืม
ใช่เยอะอยู่
อืม ไม่5 แต้มเนี่ยแป๊บเดียวครับ
ก็อย่าแพ้แล้วกัน
แป๊บเดียวจริงๆแป๊บ
ก็อย่า
อย่าแพ้แล้วกัน
เดียวจริง คือเพราะบางทีแล้วมันบอกไม่ได้หรอกคือก็ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ย
แพ้
ด้วยระบบของมันเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก38
อ่าครับ
ครับ
ใช่ 38
38 38เนี่ยคุณตั้งเป้าไว้เลยคุณทำได้38เนี่ยมัน ถ้าตกชั้นก็ถือว่าโชคร้ายไปหน่อย
รอด
อืม
38 38รอด
38เหรอ
38 39
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต้อง38แล้วเพราะว่า
ทุกปีก็ประมาณนี้เนาะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขา ก็ปกติก็ตั้งไปประมาณ40เมื่อก่อนนะพี่แต่เดี๋ยวนี้มัน38เพราะว่าไอ้ทีมใหญ่อะมันเล่นดีจังเลยอ่ะแล้ว
ใช่
แล้วมันชนะอยู่เรื่อยๆไอ้ทีมเล็กนะโอกาสชนะมันน้อย
ทีมใหญ่ก็ 90 หมดแหละ
อืม
อืม
80 90 80 ปลายๆ 90
เอาพี่อย่างนี้เวสต์แฮมก็รอดแล้วดิเวสต์แฮมนี่37แล้วนะรอดแล้วรอดตกชั้นแล้ว
โอ้ยรอดเถอะ เวสต์แฮมเล่นขนาดนั้น
โอ้พี่ต้นเอาอะไรพูดเนี่ยมอยนะมอยนะ
<laughs>
นี่ไงพี่ก็เอา
ไอ้
ตามแต้มไง
ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ประชดประชัน
เดี๋ยวไม้ตะ เดี๋ยวไม้ตีเลย
ไปเรื่อยเปื่อย
เดี๋ยวไม้ตีผ่านจอเลยเดี๋ยวเหอะ
อืม
ไม่เป็นไรอยู่
โอ้พูดมาได้พูดมาได้
แต่เมื่อคืนก็ผิดหวังเวสต์แฮมเหมือนกันเพราะว่า
นิดนึง
เราได้เห็น คือเวสต์แฮมก็ยังคง ต้องมีเรื่องของการปรับวิธีการที่จะเล่นกับทีมเล็กๆเพราะว่า
ครับ
ทีมจะเป็นยอดทีมสักทีมนึงเนี่ย มันต้องแน่นอนกับการตอบทีมเล็กๆซึ่ง
อืม
ถึงว่าเมื่อคืน
เวสต์แฮมเอง ยังข้ามยัง
ลีดไม่คือไม่เออพี่เนี่ย ไม่คือไม่เออ
ใช่ก็คือ เรารู้อยู่แล้วว่า
เล่นดี
ทีมอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาในการที่จะสร้างอีกสักพักหนึ่งผมว่า เวสต์แฮมมาถูกทางนะ ในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงตัวเม็ดเงินที่เขาทำณเวลาเนี้ยแล้วก็อันดับอยู่ถึงณปัจจุบันต้องชมนะเดวิดมอย มาทำเวสต์แฮมได้ตื่นตาตื่นใจมากขึ้นนะฮะ
อืม
ใช่ทรงดีโอ้เด็กไม่ใครเล่นดีมาก
ครับ
พิวมากเลยครบเครื่องเลยวัน มันต้องชมเนาะดูสนุกอะดูบอลสนุก
ใช่
ดูแท็กติกอะ เบียซ่าก็โหทำให้รู้สึกว่ามอยเองก็ต้องมี option ในการที่จะชนะเขาเพิ่มหรือว่าเอาชนะทีมที่เล่นแบบเขาให้ได้ ถ้ายังแก้ไม่ได้
ใช่ครับ
อืม
แก้ไม่ตกก็โดนเพราะว่าเสียบอลง่ายอะเมื่อวานที่เสียนะ2 ประตูอะ จากความผิดพลาดการส่งบอล
ครับ
ก็โดนทำโทษแหละ
ครับ
อืม
อืม
อ่ะ
นะฮะ